สวัสดีค่ะ กิกกี้นะคะ เดี๋ยววันนี้พามาดูราคาทองคำกัน วันนี้วันที่ 7 กุมภาพันธ์นะคะ กลางสัปดาห์พอดีเลย เริ่มต้นกันที่ Time Frame Daily นะ กลางสัปดาห์ราคาก็อยู่กลาง Channel หรือเปล่า ก็ดูยังเยื้องๆอยู่ข้างล่างอยู่นะจ๊ะทุกคน Channel ราคาของ Daily นะคะ อยู่ระหว่าง 2065.29 กับ 2014 จุดเท่าไหร่ 78 ที่เดิมนะครับ แล้วเหมือนกับราคาพยายามปีน EMA 50 ใน time frame ย่อยอะแต่ว่าเหมือนยังไม่สำเร็จนะ มาดูกันนะคะว่าแรงดึงดูดของ support 1 2014 นี้จะดึงลงมาได้หรือเปล่าเนาะวันนี้ แรงซื้อแรงขายของ time frame นี้นะคะวันนี้น้อยทั้งคู่เลย เพราะฉะนั้นราคาภาพรวมแล้วอาจจะเป็นทรง sideway อยู่ในกรอบแคบๆเนาะถ้าไม่มีแรงอะไรมากระตุ้นในช่วงนี้ มาดู 4 ชั่วโมง time frame 4 ชั่วโมงนะครับ วันนี้ set channel อยู่ระหว่าง 2038.76 กับ 2022.77 นะเมื่อวานนะคะบอกว่าราคามีโอกาสที่จะ rebound ใช่ไหม ก็คือบอกตั้งแต่เมื่อวันจันทร์นะคะว่าด่านแรกปีน 27 ไหวหรือเปล่า ด่านที่ 2 ถ้าปีน 27 ขึ้นมานะครับ มา test LMA 200 ซึ่งมันอยู่บริเวณราคา 2034ถึง36 นะ ก็ติดตามดูอีกทีว่าปีนไหวหรือเปล่า test บริเวณนี้เราไหวหรือเปล่านั่นเองนะครับ ก็ปรากฏว่าเขา test แล้วนะ เขาแหลมมาถึง 38 เลยทีเดียวนะคะ แต่ดูทรงแล้วจะผ่านหรือเปล่าเนี่ย เพราะว่าแท่งราคาปัจจุบันเนี่ยกำลังอยู่ในโซนของ LMA 200 ตัดกับ EMA 50 นั่นเองนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ลุ้นอีกทีตะกี้เห็นสัญญาณ red dot ขึ้นมาข้างบนเนี่ย หมายความว่าราคาจะเริ่มชะลอในการขึ้นได้นะ ถ้าดูแรงซื้อแรงขายวันนี้ก็แรงซื้อก็ไม่มี แรงขายก็ไม่มีเหมือนกันนั่นแหละ เพราะฉะนั้นราคามีโอกาสจะวิ่งติดอยู่ใน channel ของ time frame 4 ชั่วโมงได้นะครับสำหรับทรงของวันนี้นะครับ ซึ่งความกว้างของ Channel ก็ไม่เยอะมากนะคะ 1,500 กว่าจุด แต่ก็มีโอกาสที่จะเหมือนกับขยายกรอบ Channel ออกไปนะ แล้วถ้าเป็นทรงแบบนี้นะคะ ก็ฝั่งขาลงนะคะ ยังคงได้เปรียบเนาะ เพราะว่าเมื่อวานบอกจุดวัดใจแล้วคือ 36 ถ้าไม่ผ่านโซนนี้มีโอกาสที่ฝั่งขาลงจะเริ่มมาได้เปรียบนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นก็วันนี้จุดวัดใจก็ยังเป็นที่เดิมนะคะ2036 ถึง 2038 นะ วันนี้ขยายขึ้นมานิดหน่อย ถ้าพยายามที่จะ test บริเวณนี้แล้วไม่ผ่านเนี่ย ก็ระวังราคาตบลงมาข้างล่างมากกว่าขึ้นข้างบนเนาะ เพราะว่าที่ time frame 4 ชั่วโมงอะโครงสร้างทางเทคนิคแล้วราคาเริ่มที่จะมีแนวโน้มเป็นขาลงได้ชั่วคราวนั่นเองเนาะ เพราะฉะนั้นทีนี้เรามาเช็คระยะของ Support กับ Resistance สำคัญ ถ้าแบบว่าปีนได้ข้างบนไปไหนหรือว่า ตบลงข้างล่างเนี่ยไปไหนได้บ้างนั่นเองเนาะโอเค มาดูข้างบนก่อน อย่างที่บอกนะว่าจุดวัดใจผ่านหรือเปล่านะ ตอนนี้ก็ test ไปหลายรอบอยู่ก็ยังไม่ผ่านนะครับ แต่ก็ไม่แน่นะคะ ช่วงนี้ก็มีข่าวอะไรเข้ามากระทบค่อนข้างเยอะอยู่ทีเดียวนะ ติดตามข่าวด้วย เพราะฉะนั้นถ้าปีน 38 เลเวลถัดไปที่ไปได้ต่อคือบริเวณนี้นะครับ 2048 นะคะ แล้วก็ถัดมาคือตรงนี้ 2057 ซึ่งวันนี้สุดระยะสวิงรายวันด้านบนสุดอยู่ตรงนี้เลย 2057 แต่ถ้าขึ้นได้มากกว่านี้ก็ไป test channel บนของ Time Frame Daily นั่นเองนะคะที่ 2065 ทีนี้มาดูข้างล่าง ข้างล่าง support ใกล้สุดนะคะ ตอนนี้ก็เป็นตรงนี้เลยนะคะ 27 ที่ก่อนหน้านี้เคยเป็น resistance ตอนนี้เชิญมาเป็น support นะ ใกล้สุดแล้วนะ ถัดลงมาคือ 2022 นะคะ ถัดลงมาอีกคือ 2014 ที่เป็นกรอบล่างของ Time Frame Daily และก็วันนี้สุดระยะสวิงรายวันด้านล่างนะคะ สุดอยู่ที่ 2006.96 นะคะ แต่ว่ากรอบล่างถัดลงไปจริงๆ ที่เคยเป็น low ก่อนหน้านี้อยู่ที่บริเวณ 2001.72 นั่นเองนะคะ ก็เห็นช่วงของระยะสุดระยะสวิงรายวันจากข้างบนถึงข้างล่างเนี่ยก็ไม่กว้างมากนะคะ ก็เป็นทรงที่จะประมาณการได้ว่าราคาเริ่มแบบวิ่งอยู่ในกรอบแคบๆนั่นเองนะคะ แต่ว่ากรอบแคบของเขาเนี่ยทำกำไรได้ค่อนข้างกว้างอยู่ทีเดียวนะ เพราะว่าจากข้างบนสุดลงไปข้างล่างสุดมัน 5,000 กว่าจุดเลยนะทุกคน เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วทางเทคนิคมีโอกาสที่จะปรับตัวลงต่อได้ แต่ต้องรอแรงกระตุ้น แต่ในทางข่าวของ Fundamental ก็ให้ระมัดระวังนะคะ ความรุนแรงในทะเลแดงและตะวันออกกลางนะ อันนั้นน่ะจะเป็นตัวกระตุ้นให้ราคาทองคำปรับตัวขึ้นสูงได้อยู่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นให้ติดตามให้ดีนะคะ เอาลักษณะทางเทคนิคแล้วก็ติดตามข่าวสารประกอบกันด้วยเราก็จะได้เทรดแบบไม่ผิดพลาดมากนั่นเองเนาะ โอเคนะสำหรับวันนี้ลาไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย